ยังบ่เสร็จดอกพี่น้องหิวข้าวแล้ว โรงเรียนน้องฝนน้องไทน์ เดี๋ยวรอประชุมน้องไทน์ก่อน ไอ้นี่โดมโรงกีฬาโรงโดมพี่น้อง เขาเอิ้นโรงโดมบ่ อันที่เน็ตขึ้นไปประชุมอาคารพี่ เนี่ย อาคาร100 ปี อันนี้ทางเข้า โรงเรียน เสียงเครื่องบินมันอยู่ติดสนามบินไหมพี่น้อง เครื่องบินกำลังขึ้น ข้างหลังเน็ตเนี่ยมันเป็นอันนั้น โรงโดมเล่นกีฬาพวกบาสเกตบอลพวก ฟุตซอลมั้ง ที่เขาว่าเขาจะ ปรับปรุงใหม่ หรือว่าไง โอ้อาคารนู้นอาคารนู้นที่เขาว่ามันพังเขากำลัง ปิดซ่อมแซมเห็นเด็กคือยังเข้าไปเล่นอยู่มันเสามันทรุดบ่เสามันแตกเสามันร้าว หิวข้าว พ่อใหญ่ว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวบอกกินแล้วพี่น้องได้อาหาร เซเว่น มาเด้อ โอ้ย น่าเห็นบ่ โรงโดมโรงที่เขาไว้จัดกิจกรรม เวลามีกิจกรรมนักเรียนน่ะ พวก มอบตัวนักเรียนนักเรียนเข้าใหม่นักเรียน อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นส่วนมากเขาจะไว้ทำกิจกรรมพวก นักเรียนจะมาสมัครเรียนขึ้น นักเรียนเข้าใหม่นั่นแหละ โรงเรียนใหญ่อยู่ มันมีหลายอาคารมี4-5อาคารเรียนพี่น้อง สนามกีฬาจะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวในสิพาออกไปดูดอกตอนนี้ประชุมเสร็จเด้อ ดูเขา ส่วนมากก็จะมีเกี่ยวกับนักเรียนติดรอติด อันศูนย์นั่นแหละพี่น้องเขาไม่มาแก้กัน แล้วก็มาสาย ทีนี้พอติดศูนย์ติดรอ ก็นั่นน่ะเข้าไปลบแอป เข้าไปลบแก้ไขข้อมูลบัดนี้ผู้ปกครองก็ว่าลูกแก้ศูนย์แก้รอได้แล้ว ที่ไหนได้ไม่มาแก้ พอถึงอัน คราวที่ต้องจบม.3มันบ่จบบัดนี้ซ้ำซั้นซ้ำซ้ำ ซ้ำซั้นโอ้ยเว้าลาวบ่ต้อง เด็กโรงเรียนนี่ตัวสูงสูงพวกนักบาส เมื่อเช้าเนี่ยเฮ็ดคลิปไป ศูนย์ค่ะ ผู้ปกครองไหนที่ว่าบุตรมีปัญหาเขาก็จะให้ มาคุยกับครูประจำชั้นพี่น้อง คือเด็กเรียนเขาอาจจะ อย่างว่าเด็กบางคนเขาก็เรียนเต็มที่แล้วแต่ว่าหัวเขาไม่ไวมันก็มีปัญหากับการตามเพื่อนไม่ทันเนาะถามว่าเขามีความตั้งใจไหมบางคนเขาก็ตั้งใจแหละนักเรียนน่ะเขา ก็พยายามเต็มความสามารถแหละแต่มันก็อยู่ที่ว่า หัวของแต่ละหัวของเด็กแต่ละคนมันไม่เท่าโอ๊ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสามารถไม่เท่ากันนั่นแหละพี่น้องคุณน่ะเห็นบ่ ก็จะเป็นกลุ่ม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  ของมปนั้นปนั้นเข้าไปคุยเนาะเขาจะเปิดโอกาส ให้ผู้ปกครอง ได้พูดคุยกับครูประจำชั้น ถามว่าสาเหตุเป็นยังไงลูกถึง เรียนไม่ทันเพื่อนหรือว่าเด็กมีปัญหาเกี่ยวกับการความจำสั้นอะไร ก็ว่ากันไปเนาะโรงเรียนเนี้ยเขา จะให้ผู้ปกครองกับ ครูเข้าถึงกันอยู่ เน็ตถึงว่า เวลาเน็ตสอนลูกเน็ตเคร่งครัดเพราะหยังก็อย่าว่าเน็ต โหดเด้อพี่น้อง ก็เพื่ออนาคตของเขานั่นล่ะ เราก็อยากให้ลูกเรียน อะไรอะ มีอนาคตที่ดีมันไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกไม่อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีใช่ไหมล่ะ แต่มันก็ต้องอยู่ที่ตัวเด็กด้วยแหละบางคนเขาคิดว่าเขาไปไม่ถึง เขาก็จบม.3เขาก็ไปเรียนสายอาชีพมันก็ไม่ผิด เรียนด้านเทคโนโลยีเทคนิค พวก สายอะไรล่ะ สายการช่างการยนต์การ นู่นก็ว่ากันไปเพราะว่า บางคนเขาเรียนได้เขาไปได้เขาสู้ไหวเขาก็เรียนสายวิทยาลัยต่อจั่งซี้แหมพี่น้องมันก็ ต้องดูด้วยบางทีน่ะเราดันลูกอย่างเดียวแต่ลูกเขาไปไม่ไหวมันก็เหมือนกับ กดดันลูกเนาะจ้ะเนาะ ของเน็ตน่ะเน็ตก็ถามแล้วแหละว่าไหวไม่ไหว ถ้าไม่ไหวเน็ตก็ให้เขาเลือกสายอาชีพเหมือนกันแต่นี่เขาไหวเขาเลยเลือกสายวิทยาลัย มันก็แล้วแต่เด็กเนาะจ้ะเราต้องดูด้วย ถ้าจบม.3 เหมือนเขาอยากเลือกสายอาชีพต่อปวสปวชเทียบเท่าปริญญา ก็โอเคแต่ถ้า เด็กเขาไหวเขาเรียนไหวเขาทำงานส่งไหวเขาอยากต่อสายตรงเข้าวิทยาลัยเนาะปริญญาตรีต่อด้วยปริญญาเอกมันก็ สนับสนุนและพี่น้องพ่อแม่ทุกคนแหละอยากให้ลูกเรียนสูงได้ดีไม่อยากให้ลูกต้องมาถือถังปูนเกี่ยวข้าวรับจ้างวันละ350ดอก หมายถึงว่าถ้าสู้ไหว สู้ สู้เพื่ออนาคตถ้าสู้ไม่ไหวยังไงก็ขอให้จบม.3 แล้วเลือกสายอาชีพ แต่ ไอ้น้องฝนน้องทายเขาเลยไหว เขาเลยจะไปต่อเลือกสายวิทยาลัยเนาะจ้ะเนาะ ก็คือจบโรงเรียนนี้ก็ไปต่อวิทยาลัยเนาะ ตามสายที่เขาเลือกนั่นแหละ บริหารหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปแต่น้องทายอ่ะสายครู ปีหน้านี้น้องทายต้องเลือกแล้ว ต้องเลือกสาย ห้องเรียนแล้วแม่พี่น้องเรียนอันนั้นอังกฤษ คณิตศาสตร์ เขาบอกแล้วว่าม.4 ปีหน้ามันจะมีห้อง พิเศษเรียนอังกฤษวิทยากับคณิตศาสตร์แล้วก็ อันมี4ห้องนี่แหละ โอเค ถ่ายรูป คนไหนที่ลูก อยู่ม.2 เขาก็ได้กลับ กับม.5 เนาะ แต่ถ้าคนไหนลูกอยู่ม.3 ก็ต้องรอช่วงบ่ายมันเน็ตแหละพี่น้อง รอบสุดท้าย นักบาส แต่คนไหนที่ลูกเรียนอยู่ม.1 เขาก็เสร็จตั้งแต่10 โมงผลของเน็ตมันเป็นอะไรอะ เป็นคาบ ที่ คลุมเครือไหม น้องฝนม.2 มาประชุมกับม.5 10 โมงถึงเที่ยงเนาะแล้วน้องทายไปควบกับม.ปลายม.3 4 5 6ม.ปลายไหม บ่ายโมงถึงบ่าย 3ได้เลยต้องรอ คาบบ่ายถ้าคนไหนเขาไม่มีลูกแบบเนี้ยถ้าม.1 ก็คือม.1 ถ้าม.2 ก็ม.2 เขาก็จบเขาก็กลับบ้านแต่ของเน็ต มันบ่ได้กลับมันต้องรอน้องทาย เนี่ยเด็กที่ว่ามีเนี่ยปัญหาเนี้ยคือเนี่ย เด็กติดศูนย์ติดรอแต่คนไหนถ้าไม่ติดผู้ปกครองก็กลับบ้านคนที่ว่า เจอผู้ปกครองเจอคุณครูแบบเนี้ยก็คือเด็กที่เขา การเรียนน้อยเวลาเรียนน้อยมาสายติดรอแก้ศูนย์ยังไม่ได้ เขาก็จะให้โอกาสผู้ปกครองมาเจอกับคุณครูแบบเป็นการส่วนตัวพูดคุยเนาะ นั่งคุยอยู่ แต่ของเน็ตเน็ตจะตามผลการเรียนนะคะเตียตามผลการเรียนตาม เวลาเรียนตามเกรดเฉลี่ยเรียนเน็ตตามหมดเน็ตจะเข้าในเว็บไซต์เขาหมด ฉะนั้นเน็ตจะรู้ว่าลูกทำอะไรอยู่ คือไม่ปล่อยผ่านนะพี่น้องเน็ตนี่เข้มงวดเรื่องการเรียนลูกเน็ตไม่ปล่อยนะ ทุกเรื่อง ตั้งแต่โรงเรียนเปิดเทอมจนปิดเทอมเน็ตจะตาม เพราะว่าเน็ตจะอยู่ในกลุ่มโรงเรียนเลย เขามีอะไรเน็ตจะรู้เน็ตจะแบบ สายตรง เดี๋ยวเน็ตสิพาเดิน รอพี่น้องรอ แต่เน็ตจะได้เข้ามาจ่ายค่าเทอมอยู่ จ่ายค่าเทอม เทอมที่2เทอมแรกเน็ตจ่ายแล้ว ก็จะเหลือจ่ายค่าเทอมเทอม2พรุ่งนี้น้องฝนน้องทายก็จะมาซ้อมกีฬา น่าจะซ้อมพูละนี่สนามนู่นละมั้ง แนทกับพ่อใหญ่ก็สิมาทำธุระอยู่ สิมาหาเช่ารถ ไปรับแม่มาเที่ยวอุดร ที่เราเมียฝรั่งบ่มีรถ บางทีนะ เน็ตก็สูนอยู่เด้ การที่ว่าเฮาบอกว่าเวลาเราพูดความจริงก็ว่าเรา จนเนาะ เมื่อเช้าเนี่ยเลยทำคลิปใส่เอาซะ คือ อะไรอ่ะ เราก็ไม่ได้ว่า ไปพูดให้ใครเดือดร้อน เราพูดที่เราพูดนะคือเราพูดถึงตัวเราไหม เวลาเราพูดถึงตัวเรา เขาก็ว่าเฮาอะไรนะ เก่งแต่คำพูด พอเราไปบูลลี่หรือว่าเราไป คอมเมนต์ออกความคิดเห็น ที่อื่นก็ว่าเราเข้าไป เสือกเข้าไปยุ่งวุ่นวายนี่ก็เลยใส่เอาเมื่อเช้านี้คือแบบ มันเหลืออดมันเหลือทนแล้วคนที่ว่า อะไรจับจ้องไม่ชอบเราแต่จับจ้องดูการ เปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวเราน่ะ เขาต้องการอะไรเขาต้องการที่จะสนับสนุนเราอ่ะไม่ใช่หรอก คนที่มาในแบบนี้เขาไม่ได้ต้องการที่จะสนับสนุนเราหรอกเน็ตว่าการที่เขาจะสนับสนุนเราน่ะเขาก็แค่ดีใจด้วยหรือเขาส่ง สัญลักษณ์อื่นแม้ไม่ใช่รูปอะไรที่เป็นการหัวเราะเยาะเย้ย เน็ตถึงบอกคนเรามันก็ มีหลายประเภทเนาะ หลายประเภทที่ว่านี้อะไรอ่ะ ไม่สนับสนุนเขาก็ซ้ำเติมหันแหมคือเหยียบตืมหันนะ ถึงเน็ตจะเป็นคนแบบไม่ชอบใครแต่เน็ตก็จะไม่ซ้ำเติมนะคนล้มเน็ตจะไม่เหยียบเน็ตบอกแล้วว่าชีวิตของเน็ตถึงจะ เป็นยังไงก็สร้าง เป็นยังไงก็สร้าง คือบ่ซ้ำเติมคนอื่นนะพี่น้องมันละอายแก่ใจตัวเอง ถ้าเห็นเขาล้มก็ไม่ชอบเขาเราก็ไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นเราก็ไม่ต้องไปพูดอะไรอ่ะ ก็เฉยๆไป ก็แค่ดูผ่านๆดูแล้วก็ผ่านไปไม่ต้องไปกระแทกหรือว่าไปซ้ำเติมเขาอีก เพราะว่าเขาน่ะ ก็คงจะ เจอปัญหามากพออยู่แล้วถ้าเราไปทำอะไรให้เขา เจ็บเข้าไปอีกมันก็เหมือนกับเข้าไปซ้ำมัน ถึงบอกว่าสุภาษิตเนาะ คำโบราณเขาว่าคนล้มอย่าซ้ำ ใช่ไหมล่ะก็เหมือนกับคนล้มอย่าข้ามมันล่ะ แต่อันคนที่เน็ตเจออยู่เนี่ย จักเน็ตล้มไม่ล้มไม่รู้ซ้ำอย่างเดียว เขาคงคิดว่าอันเราพูดมาหลายอย่างแล้วเรา อันโชว์มาหลายสิ่งแล้วแต่ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง เลยหั่นนะความหมายเพิ่นคงสิคิดว่าจั่งซั้นล่ะเอาอีกแล้วโชว์อีกแล้วเว้าอีกแล้วแต่บ่เห็นเฮ็ดอิหยังเลยหั่นนะความหมายเพิ่น แล้วคิดว่า ชีวิตของคนเราน่ะมันจะอยู่แค่นี้เหรอ มันจะอยู่แค่นี้ใช่ไหม อีกอย่างหนึ่ง คุณตรัสรู้ไปถึงวันข้างหน้าของเขาเลยเหรือว่าเขาจะอยู่แค่นี้หั่นนะเป็นหยังคือตัดสินคนแล้วก็ดูถูกคนด้วย แค่เขาวาง ความฝันของเขาซื่อๆหั่นแหม แล้วคิดว่าเขาจะบ่มีความฝันเลยบ่คนเราน่ะเกิดมามันต้องมีความฝัน 1ต้องมีความฝัน2ต้องมีความพยายาม3ต้องมี อนาคต ต้องมีความหวัง เนี่ย ซังอีหลีเดะซังคนที่มองคนแค่ภายนอกแล้วหัวเราะเยาะเย้ยนี่น่ะอยากเห็นชีวิตเขาเหลือเกินว่าชีวิตเขาเป็นยังไงอยากเห็น ครอบครัวเขาเหลือเกินว่าครอบครัวเขาน่ะ สูงขนาดไหนถ้าสูงกว่าเน็ตเน็ตก็ดีใจด้วย อืม ก็ดีใจด้วยแต่ถ้าครอบครัวตัวเองน่ะยังไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์โลกคนอื่นเขาน่ะเป็นหยังคือบ่เอาเวลาไปใส่ใจครอบครัวตัวเอง นั่นแหละเรื่องของเรื่อง คืออันออกมาเป็น เขาเรียกอะไร วิญญาณรับใช้ปกป้องคนอื่นโดยที่ อาศัย กินลมหายใจต่อชีวิตตัวเองหั่นนะ คนประเภทนี้เนี่ยเลยว่าน่าจะอยู่แค่นี้แหละ จะด่าให้ทุกคลิปแล้วคนนี้น่ะ จะด่าจั่งซี้ล่ะ เข้ามาเม้มคลิปนี้ คลิปมื้อพรุ่งนี้เช้าก็สิเฮ็ดคลิปด่าคือเก่า จะด่าแบบเหน็บแนมจั่งซี้ล่ะ ทนได้ทนไปด้านได้ด้านไปแนทก็จะเว้ากะแนะกะแหนอยู่จั่งซี้ล่ะ มันมีอยู่บ่กี่คนดอกคนประเภทนี้น่ะ คนที่ด้าน ด้านแบบด้านหมดคำที่จะด่า หมดคำที่จะขุดมาพูด เพราะว่ามันด้านคัก ถ้าเราเมื่อก่อนเราชีวิตดี ใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่า แล้วณวันเนี้ยชีวิตของเราดูไม่เหมือนเก่า แนทก็สิอับอายขายขี้หน้าอยู่ อับอายขายขี้หน้าคนแทนคนอื่นแทนเจ้าของอยู่ แต่ว่าตั้งแต่แนทแต่งงานมา7 ปีนะ แนทไม่เคยทำตัวเองหรูหรากว่านี้หรอก แต่ว่าเมื่อก่อนก่อนที่แนทอยู่กับพ่อใหญ่ ก่อนแนทก็เป็นแคดดี้ ชีวิตแนทก็ธรรมดา พอมาได้พ่อใหญ่ แกก็ไม่ได้เฮ็ดงาน แนทก็อยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าแนทยังไม่กล้าทำช่อง ไม่กล้าทำ YouTube เพราะว่าแนทไม่กล้าออกหน้ากล้อง พูดไม่เก่ง ก็เลยยังไม่เปิดช่อง ชีวิตแนทก็อยู่แต่ห้องเล็ก ห้องอพาร์ตเมนต์เล็กๆนั่น ก็กินนอนกินนอนดูหนังฟังเพลงตีกอล์ฟ เช่ารถไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่กับพ่อใหญ่ เหมือนเดิมปกติทุกอย่างการกินการอยู่ พ่อใหญ่ก็ดูแลหมดทุกอย่างเพียงแค่ว่าเราไม่มีช่อง เราก็เลยไม่ได้เอาออกมาเผยแพร่ พอทีนี้คิดว่าเราเริ่มกล้าที่จะพูด เริ่มกล้าที่จะแสดงออก ก็เลยว่าทำอีหยังดี จะให้ชีวิตไม่น่าเบื่อ เพราะงานก็บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดนู่น เฮ็ดนี่ เฮ็ดกับข้าวแล้วมันก็ยังเหลือเวลาว่าง เราก็เลยบอกสามีว่าเราอยากทำ YouTube แกก็บอกเอาทำก็ทำ ก็แค่นั้นเอง เราก็เลยทำช่อง YouTube เปิดปุ๊บ เราก็ใช้ชีวิตตามปกติของเมียฝรั่งบ้านๆธรรมดา แต่อาจจะไปอันเกเรสายตาหรือว่าสร้างสายตาคนอื่นก็เฮาก็บ่ฮู้ แต่ถามว่ามันดูดีหรือว่าดูสูงส่งไม่ เพียงแค่เราไม่ได้ทำงาน เพียงแค่ว่าเราอยู่แต่บ้าน ก็ชีวิตเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่ได้ย้ายมาเราอยู่อพาร์ตเมนต์หนองสำโรงเราก็อยู่แต่ห้อง แล้วก็กินนอนดูหนัง ตีกอล์ฟเที่ยว เน็ตเลยถึงไม่อายไงชีวิตเน็ตมันไม่ได้ขึ้นสูงแล้วลงต่ำ คือมันอยู่สถานะนี้มานานแล้ว เพียงแค่ว่ายังไม่ได้เอาเด็กน้อยมาอยู่แค่นั้น เนาะ เฮ้ย เหนื่อยกับความคิดของคน และบางคนก็บอก ชีวิตเฝ้าแต่บ้านไม่เคยไปเที่ยวบ้านสามีไม่เคยเดินทางออก อันช่วงที่เน็ตไปต่างประเทศนะก็ยังว่าเน็ตไม่ได้ทำคลิป แต่ถามว่าเราต้องไปงัดหาหลักฐานไหมไม่เรารู้ ว่าเราทำอะไรอยู่ พอเน็ตย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เนาะ เน็ตก็เลยเอาน้องฝนมาก่อนเพราะน้องฝนต้องเข้ารับผ่าตัด ช่องเก่าเน็ตที่ลบทิ้งไปน่ะมันก็มีอยู่หลักฐานที่น้องฝนรับเข้าผ่าตัดเนาะ แล้วก็ น้องฝนเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเลือดจางเป็นลมบ่อย เน็ตก็เลยย้ายมาตอนน้องฝนอยู่ป.5 เทอม 2นี่แหละ น้องทายยังไม่ได้มา พอน้องทายจบเน็ตก็เอาลูกมาอยู่ด้วยแค่นั้นเองชีวิตก็ดำรงมาแบบเนี้ยปกติ แต่ว่าบางที ก็ไม่รู้นะคนเราน่ะทำดียังไงถ้าคนไม่ชอบมันก็ไม่ชอบแล้วพี่น้อง คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ชอบ รถอาจารย์มั่งบ้านพักครูอยู่ข้างหลังเน็ตไหม น่าจะเป็นบ้านพักครูแหละพี่น้องข้างหลังผม น่ะ แม่น ตึกมัน กินรถเครื่องขี่ออกมาในรถขาวจอดอยู่เป็นบ้านพักครู เอาเด้อค่ะเน็ตฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนด้วยจ้ะไปแล้วค่ะรอประชุมช่วงบ่ายก่อนเดี๋ยวก็ได้เข้าแล้วแหละไปแล้วค่ะ